ส่งสัญญาณเตือนสุดท้ายครับ ทำเอาฮุน เซน หน้าซีด ไทยซัดหงายเวทีโลก พร้อมกับยื่นคำขาด ถ้าเกิดประชุมไม่ได้รอบนี้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด โอ้โห ต้องบอกเลยว่างานนี้เขมรครับ ถ้ายังไม่ยอมทำตามสิ่งที่เราเสนอไป รอบนี้อาจจะเกิดการปะทุครั้งใหม่ ความตึงเครียดครั้งใหม่เกิดขึ้นก็ได้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับ มาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่แนวชายแดนของไทยเรา โดยเฉพาะกองทัพภาคที่ 1 ครับ ที่มีการอัปเดตออกมาแล้ว กับการส่งมอบแปลงที่ดินครับ ให้กับพี่น้องชาวไทยเราที่เคยถูกยึดมาประมาณ 40 ปี ตอนนี้ได้กลับคืนไปแล้วถึง 28 ไร่ ซึ่งก็ยังมีรายงานล่าสุดที่กองทัพที่ 1 นั้นสรุปออกมาประจำวันครับ เรียกได้ว่าสถานการณ์ด้านความมั่นคงชายแดน โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้วนั้น ฝ่ายไทยเรานะครับ มีมวลชนและก็ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยติดตามกันลงพื้นที่ของแม่ทัพภาคที่ 1 นะครับ แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัด ในการติดตามภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งพื้นที่บ้านหนองจานเอ่ย แล้วก็พื้นที่บ้านหนองยาแก้วเอ่ย เพื่อที่จะคืนจุดปลอดภัยให้กับพี่น้องชาวไทยเราครับ ส่วนฝั่งเขมรเองก็มีการอัปเดตมาเช่นเดียวกันนะครับ เรียกว่าฝ่ายกัมพูชานั้น โดยเฉพาะบ้านจกเจย หรือว่าบ้านหนองจาน พบความเคลื่อนไหว ประชาชนและก็สื่อมวลชน รวมถึงทหารตำรวจครับ รวมตัวกันและกระจายอยู่บริเวณพื้นที่เกษตรกรรมไร่อ้อยที่เคยมีการปะทะกันก่อนหน้านี้นะครับ ในพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้วนั้น โดยก็ทำการคอยติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยเราครับ ประมาณ 30-40 คน และก็บริเวณบ้านเปลือยจันทร์ มีมวลชนครับเดินทางเข้ามาในพื้นที่ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝั่งไทยเรา แล้วก็ยังมีชาวกัมพูชานั้นพักอาศัยอยู่ ซึ่งก็ยังรวมถึงใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ แล้วก็ยังไม่มีทีท่าที่จะอพยพออกจากพื้นที่แต่อย่างใดนะครับทำให้สถานการณ์ทั่วไปตอนนี้ก็ได้ออกมาบอกว่ายังคงปกติอยู่ส่วนภารกิจที่สำคัญในพื้นที่ กองทัพภาคที่ 1 ครับ ก็ได้จัดกำลังป้องกันในพื้นที่บ้านหนองจานนะ มีการเสริมแนวรั้วลวดหนามชั้นใน เพื่อป้องกันการลุกล้ำของเขมรในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ซึ่งอยู่ระหว่างการวางแผนเตรียมเคลียร์ทุ่นในวันที่ 2 นะครับ โดยมีชุดทหารช่างได้ดำเนินการปรับปรุงเส้นทางและก็ปรับสภาพพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานแล้ว หากว่ามีการตรวจพบทุ่นระเบิดเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีการรายงานให้ทราบในห้วงต่อไปสำหรับกองทัพภาคที่ 1 เองนะครับ และความคืบหน้าอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือการส่งมอบแปลงที่ดินให้กับพี่น้องชาวไทยเราที่เคยถูกยึดจากเขมรเนี่ยจำนวนทั้งหมดครับ 28 ไร่ กับบริเวณบ้านหนองยาแก้ว ได้รับคืนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนนี้ทำกินได้ทำการเกษตรได้ เพราะได้เคลียร์ทุ่นระเบิดไปหมด 100%แล้ว หลังจากที่ส่งมอบแปลงที่ดินเสร็จแล้วครับ ก็ยังมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมอีกจำนวน 2 จุด ได้แก่พื้นที่บ่อเลี้ยงกุ้ง และก็พื้นที่หลังลานจอดรถบานมีใหญ่ เพื่อเพิ่มมุมมองการเฝ้าระวังเพิ่มเติม ในการเคลื่อนไหวในชายแดนอย่างรอบกลุ่มมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นการอัปเดตของพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 นะครับ ที่มีการชี้แจงออกมา กับรายงานในพื้นที่ล่าสุดก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับบ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้วตอนนี้ สถานการณ์โดยรวมนี่ยังคงไม่มีอะไรตื่นตาตื่นใจมากนะครับ เพราะเนื่องจากเขมรเขาไม่ได้มีม็อบมวลชนจัดตั้งขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเป็นม็อบในพื้นที่ ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยไม่มีการต่อต้านอะไรอยู่แล้วนะครับ ไม่กล้าต่อต้าน แต่ถ้าเกิดเป็นม็อบจัดตั้งขึ้นมา เราก็จะเห็นกันชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก คนแก่ หญิงชรา หรือแม้กระทั่งชายฉกรรจ์เนี่ย บางทีก็มาแบบรุนแรงมากนะครับ มาแบบพร้อมปะทะเลยย้ำกันอีกครั้งครับ ตอนนี้ในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนั้นเหลือประมาณไม่ถึง 50 ไร่นะครับ และพื้นที่บ้านหนองจันก็เหลือประมาณไม่ถึง 25 ไร่ ที่เราจะต้องยึดคืน ส่วนใหญ่แล้วครับ ก็เป็นพื้นที่ภายในหมู่บ้านแหละ ส่วนพื้นที่ไร่นาเอ่ย พื้นที่ทำการเกษตรนั้น เราก็สามารถยึดได้แบบเสร็จสรรพ แบบที่ว่าเขมรไม่กล้าโต้แย้งแต่อย่างใด โดยก็ต้องรออัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับพื้นที่กองทัพภาคที่ 1ว่าหลังจากนี้เนี่ย ฮุนเซนจะมีมาตรการอะไร เมื่อพูดจาเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็คงต้องรออัปเดตกันนะครับ ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันหน่อย บริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 เอง ตอนนี้เนี่ยถามว่ายังคงสงบ ยังคงไว้วางใจได้ไหม ก็ต้องตอบแบบตรงๆฉดเลยครับว่ายังไว้วางใจไม่ได้ เพราะล่าสุดนั้นทางแม่ทัพที่ 2 ครับ ก็ได้เข้าตรวจสอบแนวรบทั้งบริเวณปราสาทตาเมืองธง พื้นที่ช่องอานมา และก็ออกมาย้ำเตือนว่าพร้อมรบสูงสุดในทุกห้วงเวลาเลย ไม่ว่าจะเป็นเช้า กลางวัน เย็นเนี่ยเขมรถ้าอยากเปิดก็เปิดมาได้นะครับ เราพร้อมรบอยู่แล้ว หลังจากที่ฮุนเซนนั้นก็มีการก้าวร้าวขู่ไทยเราด้วยกับหลายครั้งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ พร้อมกับมีกระแสข่าวนะว่าทหารเขมรนั้นมีการบุกช่องอานมามากยิ่งขึ้น เคลื่อนประชิดมากยิ่งขึ้น ซึ่งหลายครั้งหลายคราวครับ ต้องเปิดการเจรจากันกับพื้นที่อนุสาวรีย์ตาโอมที่พังทลายลงนะครับ ก็จะมีทั้งภาพแล้วก็คลิปออกมาว่า เราก็ได้มีการคุยกับเขมรนะว่าห้ามล้ำในเขตของไทยเรา แต่ดูเหมือนเขมรเนี่ยเขาก็ยังยืนยันว่าตรงพื้นที่ช่องอานม้าเป็นของเขานะครับ มันก็เลยทำให้คาราคาข้างกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ยังมีรายงานล่าสุดกับโซนกองทัพภาคที่ 2 ครับ ก็คือเขมรยกกำลังขึ้นมาป้องกันพื้นที่ช่องบกมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็มาบอกว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นของพวกเขา มันเป็นของเขมรเอง แต่ทหารไทยเราครับก็ลั่นไปแบบจบว่า ถ้าเกิดว่าจะทำแบบนี้เนี่ย มันคงจะต้องรบกันนะ ซึ่งก็ได้มีการสังเกตครับ เห็นด่านเขมรถืออาวุธเดินเข้าหาจนปะทะคารมกันช่วงหนึ่ง ก่อนที่จะเจอไทยเนี่ยตวาดเสียงดังครับ จนด่านเขมรก็ตกใจแล้วก็ถอยร่นไปในที่สุด คือมันเป็นพื้นที่ที่มีความตึงเครียดสูงมากนะครับ ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรโป้งบ้างขึ้นมาปั๊บเนี่ย อาจจะลุกลามบานปลายก็ได้ และถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเบื่อหน่ายนะครับ กับพฤติกรรมการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชาไม่ใช่เพียงแค่การยุยุของทหารเท่านั้นนะครับ แต่เรื่องของการยั่วยุนะครับ ยังทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็ที่จังหวัดอุบลราชธานี ยังพบว่าฝ่ายกัมพูชาครับส่งโดรนบินเข้ามาสอดแนมฝ่ายไทยเราใกล้กับพื้นที่ช่องอบก และชาวบ้านเนี่ยเขามีการถ่ายคลิปเอาไว้ได้ อย่างที่ผมบอกไปครับ เราจะไปไว้ใจเขมรเนี่ยไม่ได้เลย เพราะเล่นเนี่ยถอดลิ้นอยู่ตลอดนะครับ ลิ้นมันยังพลิกได้ แต่เขมรพลิกคำพูด พลิกการกระทำ ทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ คุยกันตอนนี้เนี่ย พอเดินหันหลังกลับไป คือจ้องที่จะหักหลังอย่างเดียว ก็เรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่เราต้องจัดการแบบเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดไม่เด็ดขาด ก็จะยังมึน จะยังยั่วยุอยู่แบบนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นทั้งภาพแล้วก็คลิปที่นำเสนออยู่ตอนนี้เลยนะครับ ก็เป็นจังหวะทหารเขมรเนี่ยมีการถืออาวุธคนละไม้คนละมือนะ เข้ามาพูดคุยกับทหารไทยเรา ก็มีการปะทะคารมกันอยู่ช่วงหนึ่ง ในการลาดตระเวนนะครับ ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเขมรบอกว่าเป็นของเขมร ไทยบอกว่าของเรา ก็เกิดความตึงเครียดในพื้นที่ขึ้นมาสำหรับพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ครับ คงต้องรออัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันแต่อีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ต้องพูดถึงกันเลย เพราะล่าสุดฝ่ายรัฐบาลของไทยเราครับ ก็ได้ออกมาลั่นว่า ยังไงก็ต้องมีข้อสรุปกับการประชุมไทยเขมรว่าจะสู้กันต่อ จับประจันหน้ากัน หรือว่าต่างคนต่างไป ต่างคนต่างแยกย้าย ซึ่งก็ต้องยอมรับเงื่อนไขก่อนนะครับ มันจะค้างเติ่งอยู่แบบนี้ไม่ได้ โดยก็เป็นกระทรวงกลาโหมของไทยเราครับที่ได้ออกมาบอกว่า ถ้าเกิดการประชุม JBC ครั้งนี้ไม่สำเร็จ ก็จะไม่ประชุมอีก ให้เปลืองภาษีแล้วนะครับ ถ้าเกิดเขมรไม่ร่วมมือ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดขึ้น ซึ่งเราเนี่ยมีความคาดหวังว่า 50 ใน 50 กับการประชุม JBC เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเราก็ได้ส่งฝ่ายไทยเราเนี่ยไปพูดคุยนะครับ และก็ได้กรอบการทำงานมาแล้ว ทั้งในการประชุม JBC เอ่ย RBC เอ่ย และเราก็ลงรายละเอียดมาแล้วนะว่าเขมรต้องทำตามแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่เขมรเอาเงื่อนไขไปก็ไม่ทำตามมหาวิทยาลัย ซึ่งการตกลงกันล่าสุดเนี่ย เมื่อวันที่ 10 กันยายนครับ เป็นการประชุม JBC ก็เป็นข้อตกลง 4 ข้อ 4 ประเด็นนะครับ ทั้งการเก็บกู้ทุ่นระเบิด การถอนกำลัง การปราบปรามสแกมเมอร์ และก็การจัดสรรพื้นที่แนวชายแดน ซึ่งเขมรก็รับลูกไป 4 ประเด็นนี้ แต่ก็ไม่ทำอยู่ดี และโดยหลักการครับ พอ JBC ไม่สำเร็จเนี่ย ก็ต้องกลับมาประชุม RBC อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะติดตามการทำงาน แล้วเราก็ลั่นไปเลยนะครับว่า ถ้าหากการประชุมครั้งนี้สำเร็จเป็นเรื่องดี แต่ถ้าเกิดไม่สำเร็จเนี่ย ก็จะไม่ประชุมให้เปลืองภาษีอีกแล้วนะครับ ยืนยันว่าไทยเราจะไม่เป็นฝ่ายเสียเปรียบแน่นอน กับการประชุมกับเขมรเองดูตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มประชุม RBC แล้วนะครับ ก็จะมีการถกสองเรื่องหลักก็คือ เรื่องของการถอนกำลังและก็การทำรั้วชายแดน ซึ่งเขมรก็ยังมึนต่อเนื่องนะครับ ประชุมยังไงก็ไม่ยอม ประชุมยังไงก็อยู่แบบนั้น คิดแล้วก็น่าปวดหัวครับ น่าจะจัดการให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยไปเลย ต้องเอาแบบชนะเด็ดขาดนะครับ แบบที่ว่าเขมรไม่กล้าโต้แย้งอะไรไทยเราทั้งสิ้น ก็เดี๋ยวเราอัปเดตกันนะครับ แต่ว่ายังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับ ที่จะเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันครับ กับกรณีล่าสุดครับ กองกำลังบุรพาของไทยเรานั้นได้ใช้โดรนจับความร้อนสแกนรวบชาวกัมพูชาจำนวน 22 คนกลางดึกเลยครับ ในไร่อ้อย เพื่อที่จะลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทยของเรา ซึ่งก็สามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเขมรครับจำนวน 22 คนนะ แบ่งเป็นชาย 14 คนครับ หญิง 8 คน ขณะกำลังลักลอบเดินเท้าเข้าสู่ประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย โดยแรงงานชาวกัมพูชาทั้งหมดให้การรับสารภาพนะครับว่า ลักลอบเข้าเมืองเพื่อมุ่งหน้าไปทำงานก่อสร้างในพื้นที่จังหวัดชลบุรีครับ เนื่องจากไม่สามารถหางานในประเทศกัมพูชาได้ ซึ่งทั้งหมดนั้นจ่ายเงินให้กับนายหน้าชาวกัมพูชาคนละ 7000 บาท โอ้ เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ปกติเนี่ย 4,000 หรือว่า 6,000 แต่ว่ามารอบนี้ 7,000 ซึ่งเราก็เข้าจับกลุ่มและดำเนินคดีตามกฎหมายไปเป็นที่เรียบร้อยกับชาวเขมรทั้งหมด 22 คนทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ และเป็นการทะลักเข้ามาที่อาจจะผ่านเข้ามาได้เหมือนกัน มันก็เป็นข้อสังเกตชี้ชัดเลยนะครับว่า ตอนนี้เศรษฐกิจเขมรกำลังทรุดตัวอย่างหนัก แรงงานที่เคยอยู่ประเทศไทยแล้วก็กลับเขมรไปเนี่ย เรียกว่ายังหางานกันไม่ได้เลยเอาแหละ มาปิดท้ายกันอีกเรื่องหนึ่งครับ มาพูดถึงเวทีโลกกันบ้าง ที่มีรายงานออกมาล่าสุดเหมือนกันครับ กับบรรยากาศการประชุม IPU ครั้งที่ 151 ของโลกเลย ที่นครเจนีวาครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ก็เรียกว่าร้อนแรงไม่แพ้เวทีการเมืองระหว่างประเทศ หรือว่าการปะทะกันกับเขมรเลย เพราะล่าสุดครับ ไทยของเราเนี่ยได้มีการเข้าร่วมประชุม เขมรก็มีการเข้าร่วมประชุม โดยจุดพิเศษของการประชุมครั้งนี้ครับก็คือ เราเนี่ยมีการลุกขึ้นเสนอระเบียบวาระเร่งด่วนว่าด้วยอาชญากรรมข้ามชาติ หรือที่หลายประเทศรู้จักกันดีในชื่อสแกมเมอร์ ที่กำลังระบาดทั่วโลกตอนนี้ เข้าสู่การประชุม IPU เลยนะครับ ซึ่งก็ได้รับเสียงปรบมือดังเกรงไปทั้งห้องประชุมจากผู้แทนประเทศต่างๆ เกือบทั่วโลก ที่เห็นด้วยกับการที่ไทยนั้นกล้ายกปัญหานี้ขึ้นมาในเวทีโลกแต่ในขณะเดียวกันครับ ก็มีผู้แทนจากเขมรลุกขึ้นคัดค้านฝ่ายเดียวเลยครับ ซึ่งก็ให้เหตุผลว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่สอดคล้องกับหัวข้อหลักของการประชุมที่จะมุ่งเน้นเรื่องของมาตรฐานมนุษยธรรมในช่วงวิกฤตของโลกทำให้บรรยากาศในห้องประชุมตอนนั้นเนี่ยเงียบลงชั่วขณะนะครับ ก่อนที่ผู้แทนจากหลายประเทศครับจะออกมาแสดงความสนับสนุนไทย พร้อมกับตำหนิกัมพูชาว่า ปัญหาสแกมเมอร์นั้นคือปัญหาที่ทุกประเทศกำลังเผชิญร่วมกันและก็ไม่ควรถูกปัดตกด้วยเหตุผลทางการเมือง เนี่ยแหละครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ไทยเราเสนอไปนะครับ แล้วก็มีหลายชาติที่เห็นด้วย สุดท้ายครับ มติที่ประชุมเนี่ยเห็นชอบกับข้อเสนอของไทยนะ แล้วก็จะนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาในสมัชชาใหญ่ IPU เพื่อโหวตรับรองเป็นระเบียบวาระเร่งด่วน โอ้โห ถือว่าเป็นความก้าวหน้ามากๆของไทยเราครับ ที่ได้แรงสนับสนุนจากเวทีทั่วโลก เพื่อที่จะผลักดันร่างนี้ให้สำเร็จแล้วเหตุการณ์มันไม่จบแค่นี้นะครับ เหตุการณ์ที่ทำให้เวทีโลกเนี่ยร้อนแรงขึ้นมาอีก ก็คือการที่กัมพูชาครับร้องเรียนคณะเลขาธิการ IPU ว่าสื่อมวลชนไทยเราเนี่ยเสนอข่าวเชิงลบและก็สร้างภาพลบให้กับกัมพูชา ทั้งที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยไม่เคยกล่าวโทษไทยเลย แถมไม่เคยกล่าวโทษคนไทยนะครับ แต่ใส่ร้ายไทยเราเนี่ยทุกวี่ทุกวัน เป็นการฟ้องของเขมรอีกแล้วนะครับ คือฟ้องเก่งมาก เล่นบทเหยื่อเก่งมาก แต่เราเองเนี่ยก็ได้ตอบไปแล้วนะครับ ว่าเป็นเรื่องของทวิภาคี และก็ประเทศไทยเรานั้นเป็นประเทศที่เสรี ไม่สามารถควบคุมสื่อได้ แล้วก็ตอบกลับเขมรไปนะครับว่า กัมพูชาอาจจะควบคุมสื่อได้มากกว่าไทย แต่ไทยเนี่ยก็พร้อมที่จะพูดคุยในเรื่องสันติวิธี แล้วก็แก้ปัญหาในกรอบของรัฐสภาต่อไป